คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในขณะที่คนไทยบางคนอยากจะขายที่นาทิ้ง แต่มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกอย่างบิลเกตส์หรือเจฟเบโซสกลับยอมควักเงินหลายแสนล้าน เพื่อกวาดซื้อมันเก็บไว้ อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในผืนดินธรรมดา ที่คนรวยที่สุดในโลกมองเห็น แต่เรากลับมองข้าม สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ฮอตที่สุดในวงการอสังหาตอนนี้ ในหัวข้อ หรือนี่คือโอกาสรวยของคนไทย เมื่อเศรษฐีระดับโลกแห่เก็บที่ดินเกษตรครับ ก่อนอื่นขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าเศรษฐีแต่ละคนก็มีสไตล์การลงทุนต่างกันไปครับ เช่น จอร์จ โซรอส ดังจากการเก็งกำไรค่าเงิน มาซาโยชิ ซัน ถนัดลงทุนสตาร์ทอัพ วอร์เรน บัฟเฟตต์รวยจากหุ้นคุณค่า แต่ลองทายสิครับว่าเศรษฐีไอทีอย่างบิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft เขาลงทุนอะไรเป็นพิเศษ คำตอบก็คือที่ดินเกษตรหรือผืนนานั่นเองครับ ถึงขั้นที่ตอนนี้บิล เกตส์กลายเป็นเจ้าของที่ดินเกษตร หรือ farmland มากที่สุดในสหรัฐอเมริกาไปแล้วครับ โดยถือครองที่ดินทำการเกษตรประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น เอเคอร์ กระจายหลายรัฐทั่วประเทศ ถ้าคิดเป็นไร่ก็ราวๆ หกแสน ไร่ ใหญ่ขนาดเอาสนามบินสุวรรณภูมิมาต่อกัน ยี่สิบเจ็ด แห่ง เกตส์เริ่มกวาดซื้อที่ดินไร่นาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ผ่านบริษัทลงทุนส่วนตัว ชื่อ Cascade Investment ที่มีผู้จัดการสินทรัพย์ดูแลให้เขาโดยเฉพาะ ดังนั้นไม่ได้เดินตระเวนซื้อเอง แต่ความสนใจของเขาในผืนนานี้ทำเอาคนงงไปตามๆกันว่าเพราะอะไร เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัย บิล เกตส์ซื้อที่นาทำไม คิดจะเป็นชาวนาหรือไง เพราะจริงๆ แล้วเขามองที่ดินเกษตรเป็นสินทรัพย์ลงทุนระยะยาวที่มีคุณค่าแฝงอยู่ครับ ในการตอบคำถามชาวเน็ตบน Reddit ครั้งหนึ่ง บิล เกตส์อธิบายประมาณว่า ทีมงานลงทุนของเขาเป็นคนซื้อที่ดินเหล่านั้น และเขาถือครองพื้นที่นาน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินเกษตรทั้งหมดในสหรัฐ ฟังดูเยอะก็จริงแต่เทียบสัดส่วนแล้วไม่ถึงเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ครับ โดยเขากำลังลงทุนในไร่นาเพื่อเพิ่มผลิตภาพหรือ raise productivity ให้กับการเกษตร บางแปลงก็อยู่ใกล้เมือง วันหน้าอาจจะพัฒนาใช้งานด้านอื่นก็ได้ พูดง่ายๆ คือบิล เกตส์มองว่าที่ดินเกษตรสร้างมูลค่าเพิ่มได้ทั้งจากผลผลิตการเกษตร และที่ดินบางแห่งก็มีศักยภาพขึ้นราคา หรือเปลี่ยนเป็นที่พัฒนาอย่างอื่นในอนาคตได้นั่นเองครับ นอกจากบิล เกตส์แล้วเศรษฐีระดับโลกคนอื่นก็โดดเข้าวงการเก็บที่ดินไร่นากันพรึบเลยครับ ลองไล่ชื่อดูแต่ละคนทั้งที่บางคนเราคุ้นในบทบาทอื่น แต่เบื้องหลังเขาก็ซื้อที่ดินเกษตรเก็บไว้เยอะมากครับ เช่นเจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon และเคยครองแชมป์คนรวยที่สุดในโลก ก็เป็นเจ้าของที่ดินฟาร์มในสหรัฐอเมริการาว สี่แสนสองหมื่น เอเคอร์ โดยส่วนใหญ่เป็นที่ดินผืนมหึมาในรัฐเท็กซัส แม้จากอีคอมเมิร์ซสู่อสังหาการเกษตร ใครจะคิดจริงไหมครับ แต่คุณพี่เจฟเขาก็มองการไกลกับสินทรัพย์ชนิดนี้ด้วย จอห์นมาโลน เจ้าพ่อวงการสื่อสารโทรคมนาคม คนนี้หลายคนอาจไม่คุ้นชื่อนะครับ แต่บอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าที่ดินตัวจริงเสียงจริงของอเมริกา เพราะมาโลนครองสถิติ มหาเศรษฐีที่ถือครองที่ดินมากที่สุดในสหรัฐ เป็นอันดับหนึ่ง โดยมีที่ดินในครองครองหลักสองล้านสองแสนเอเคอร์เลยทีเดียว นี่ขนาดไม่นับรวมป่าไม้นะครับ แค่ไร่นาและฟาร์มของเขาก็มหาศาลกว่าหลายจังหวัดของไทยรวมกันอีก เท็ดเทอร์เนอร์ นักธุรกิจสื่อเจ้าของช่อง ซี เอ็น เอ็น ที่เรารู้จักกันดี จริงๆ เขาเองก็เป็นคอที่ดินตัวยง ถือครองที่ดินราว สอง ล้านเอเคอร์ในอเมริกา โดยที่ดินของเทอร์เนอร์ส่วนใหญ่เป็นฟาร์มปศุสัตว์ และที่อนุรักษ์ธรรมชาติ สแตนโครเนน คนนี้คอกีฬาอาจจะรู้จักในฐานะเจ้าของทีมดังอย่างสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลและทีมอเมริกันฟุตบอล แอล เอ Rams แต่ใครจะทราบว่าเสี่ยสแตนก็สะสมที่ดินไว้มหาศาลเช่นกัน เขาติดอันดับ ห้า มหาเศรษฐีที่ดินในอเมริกา โดยครองที่ดินรวมประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนเอเคอร์ โอ้โห เยอะจนจินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ว่าขนาดไหน จอร์จโซรอสครับ มหาเศรษฐี hedge fund ชื่อดัง ที่เคยโค่นค่าเงินบาทเราจนสะเทือนเมื่อต้มยำกุ้ง จอร์จโซรอสเองก็เป็นอีกคนที่เห็นโอกาสในที่ดินเกษตรนะครับ มีรายงานว่ากองทุนของเขาได้เทขายทองคำแล้วหันมาทุ่มซื้อกิจการฟาร์มเกษตรในอเมริกาใต้ ไมเคิลเบอร์รี่ นักลงทุน hedge fund อูโด่งดังจากภาพยนตร์ The Big Short พี่ไมเคิลคนนี้นอกจากจะลงทุนหุ้น เขายังประกาศชัดเลยครับว่าช่วงหลังโฟกัสไปที่น้ำและที่ดินเกษตรเป็นหลัก เพราะเขาเชื่อว่าทรัพยากรน้ำจืดกับพื้นที่เพาะปลูก จะยิ่งมีค่ามหาศาลในอนาคต จะเห็นว่าเหล่ามหาเศรษฐีระดับโลก ต่างก็ลงความเห็นเป็นเอกฉันท์เลยครับว่า ที่ดินเกษตรนั้นเป็นของดีที่ต้องรีบตุนไว้ ลองมาดูกันว่าทำไมที่ดินเกษตรถึงได้กลายเป็นทรัพย์สินสุดฮอตในสายตาเศรษฐีเหล่านี้ครับ เหตุผลแรกเลยคือ ผลตอบแทนดีและสม่ำเสมอครับ ข้อมูล สามสิบ ปีที่ผ่านมาในสหรัฐชี้ว่า ผลตอบแทนเฉลี่ยของการลงทุนไร่นา สูงถึงประมาณ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี สูงกว่าอสังหาทั่วไปหรือตลาดหุ้นด้วยซ้ำ แถมความผันผวนของราคาก็ต่ำๆ พูดง่ายๆคือถือที่ดินนาแล้วไม่ค่อยเสียวไส้ สอง ครับ ป้องกันเงินเฟ้อ เวลาเงินเฟ้อมาค่าครองชีพพุ่ง ที่ดินเกษตรนี่สวนกระแสครับ เพราะเพราะสินค้าเกษตรแพงขึ้น ที่ดินเพาะปลูกก็ยิ่งมีค่า กลายเป็นทรัพย์สินปลอดภัย ที่เหล่าเศรษฐีนิยมใช้เก็บความมั่งคั่ง สาม ครับ demand อาหารเพิ่มไม่หยุด ประชากรโลกยิ่งวันยิ่งเพิ่ม ขณะที่ที่ดินเพาะปลูกมีเท่าเดิมหรือลดลง องค์การอาหารโลก เอฟ เอ โอ คาดว่าภายในปี สองพันห้าสิบ โลกต้องเพิ่มการผลิตอาหารขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะพอเลี้ยงคนทั้งหมดได้ สมการ demand พุ่ง supply หดแบบนี้ ส่งผลให้ราคาที่ดินพุ่งสูงเป็นเงาตามตัวครับ สี่ ครับ กระจายความเสี่ยงพอร์ตการลงทุน ที่ดินเกษตรเป็นทรัพย์สินทางเลือกที่ผลตอบแทนไม่ค่อยสัมพันธ์กับตลาดการเงินอื่น ช่วงไหนหุ้นร่วง ที่ดินก็ช่วยพยุงไม่ให้พอร์ตเจ๊งทั้งกระดานนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับ เป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้และมีประโยชน์จริง ที่ดินเป็นของจริงจับต้องได้แถมอาหารเป็นปัจจัยสี่ที่คนขาดไม่ได้ ต่อให้เศรษฐกิจแย่ คนก็ยังต้องซื้อข้าวกิน ดังนั้นเก็บที่ดินไว้ผลิตอาหารจึงมั่นใจได้ว่า ไม่มีวันไม่มีคนต้องการ วอร์เรน บัฟเฟตต์เองยังเคยเปรียบเทียบเลยครับว่า ถ้าให้เลือกระหว่างทองคำทั้งโลก กับที่ดินการเกษตรทั้งหมดของสหรัฐ เขาจะเลือกฝั่งที่ดิน เป็นไงครับน้ำหนักคำพูดระดับปู่บัฟเฟตต์การันตีขนาดนี้ ตอกย้ำชัดเจนว่าที่ดินเกษตรมีดีจริง ๆ ครับ คราวนี้หันมามองเราบ้างนะครับ ประเทศไทยเราเป็นประเทศเกษตรกรรมมานาน หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะมีที่นาของตระกูลอยู่ต่างจังหวัด แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่ามันเท่าไหร่ แต่เรื่องราวที่ผมเล่าในวันนี้ หวังว่าจะทำให้พวกเราคนไทย หันกลับมามองเห็นคุณค่าทรัพย์สินที่อยู่ในมือเรามากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าที่ดินไร่นาที่เรามองว่าเฉยๆธรรมดาธรรมดานั้น จริง ๆ แล้วเศรษฐีระดับโลก เขายอมควักเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อกวาดซื้อเก็บกันไว้ มีคำกล่าวฝรั่งเก่าบทหนึ่งที่ชอบมากครับ เขาบอกว่า buy land they're not making it anymore แปลว่าจงซื้อที่ดินไว้ เพราะเขาไม่ได้สร้างที่ดินเพิ่มอีกแล้ว ฟังดูจริงสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าผู้ฟังท่านใดมีที่ดินการเกษตรอยู่ในครองครอง ไม่ว่าจะเล็กจะน้อย อยากบอกเลยครับว่าท่านกำลังถือขุมทรัพย์ชิ้นงามในมืออยู่ ขอให้ภูมิใจได้เลยครับ เพราะสิ่งที่ท่านมีอยู่ เป็นสิ่งเดียวกันที่บิลเกตส์หรือเจฟเบโซสเขากำลังวิ่งไล่ซื้อกันทั่วโลก แถมยังมีความพิเศษตรงที่ต่างชาติทั่วไปซื้อไม่ได้ด้วย สิทธินี้คนไทยได้เปรียบเต็มๆครับ ท้ายที่สุดนี้ผมไม่ได้จะชวนทุกคนทิ้งงานมาเป็นชาวนานะครับ แต่อยากให้มุมมองใหม่ว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการเกษตร ก็เป็นอีกทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจมากๆ อย่าดูถูกที่นาไร่สวนว่าไร้ราคา เพราะขนาดมหาเศรษฐีระดับโลก ยังบอกว่ามันคือทรัพย์สินที่ไม่มีวันหมดคุณค่าครับ ประเทศไทยดินดีน้ำดี นี่คือข้อได้เปรียบและความภูมิใจของเรา ผมเชื่อเหลือเกินว่า หากพวกเรารู้คุณค่าของที่ดินเกษตร และใช้มันอย่างชาญฉลาด รุ่นลูกหลานไทยเราก็จะมีสมบัติติดมือที่มั่นคง ไม่แพ้ฝรั่งมหาเศรษฐีที่ไหนในโลกเลยครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ตอนนี้หลายคนอาจเริ่มครุ่นคิดถึงที่นาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมครับ ก็หวังว่าบทสนทนาวันนี้ให้ทั้งความรู้และแรงบันดาลใจดีๆ กลับไปครับสำหรับใครที่สนใจเรียนลงทุนอสังหา ให้แอดไลน์ไปที่ ไลน์ at Kim Property Live แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ